สวัสดีครับ ผมกรพสิทธิ์วิทยานุกรครับ หรือพี่วิทย์ครับตำแหน่ง Crown Diamond ครับ
สวัสดีค่ะ พี่วันวัฒนพรวิทยานุกร ตำแหน่ง Crown Diamond ตำแหน่งคู่
อาชีพเป็นช่างซ่อมรถยนต์ครับ เปิดอู่ซ่อมรถยนต์ครับ
พี่ ทำงานโรงงานค่ะ เริ่มมารู้จักเครือข่ายก็เพราะว่าเพื่อนแนะนำว่าให้ไปเอาสินค้าบริษัทเนี้ยกิน แต่เราไม่มีเงินพอเราไม่มีเงินก็ช่วงนั้นแม่เป็นมะเร็งด้วย แล้วก็แฟนก็ป่วยด้วย พี่วันก็เลยเลือกวิธีที่แม่ให้นามา4 ไร่ โอนนาให้4 ไร่เราก็เลยเลือกที่จะเอานานั้นไปขาย เพราะพี่วันว่าถ้าชีวิตเรายังอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย เรายังสามารถทำมาหากินแล้วหานากลับคืนมาได้ ได้เงินมาพี่วันก็ไปเลือกอาหารเสริมค่ายต่างๆมากินเลยได้มีความรู้สึกว่ารู้จักค่ายนู้นนี้นั้นโดยที่ไม่ได้คิดจะทำเลย
อาหารเสริม
แล้วก็มันมีอยู่ค่ายหนึ่งที่เราทำ
ตั้งใจแบบมุ่งมั่นเลยว่า
ใช่เราตั้งใจมากเลยเหมือนจะได้มันก็เหมือนลอยหลุดไป เพราะว่าหนึ่งมันจะต้องมีการรักษายอด นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันแบบนั้นสักที เราก็เลยปิดชีวิตธุรกิจเครือข่ายไม่เอาแฟนก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม
ใช่
ค่ะ พอแฟนกลับไปทำงานเหมือนเดิมโรคเก่ามันก็กำเริบอีก มีน้องคนนึงอ่ะเขาก็มาเล่าให้ฟังว่ามันมีธุรกิจเครือข่ายนะ ชื่อบริษัทTHAMDEE ประธานธีรวัฒน์สุธรรมเนี่ยค่ะ ซึ่งวันนั้นเป็นวันประมาณ4 ทุ่มนะพ่อเนาะ4 ทุ่มประธานโทรมา
ใช่
ชื่อพี่วันใช่ไหมบอกใช่ค่ะ ผมป้อมนะ พอดีน้องมุ้ย เขาให้เบอร์พี่วันมา เชื่อไหมว่าไม่ได้เห็นหน้าท่านประธานเป็นคนแบบไหน หน้าตาเป็นยังไง ในระหว่างที่โทรคุยกันเนี่ยค่ะ ต่างคนต่างร้องไห้อะซึ่งเขาก็มีปมเราก็มีปม เราก็เลย รับนัด แต่ก็บอกว่า อย่ามาคาดหวังอะไรกับพี่นะพี่ไม่ได้มีคนพี่ไม่ได้รู้จักใครอะไรหรอกแต่แกก็มา
อืม
แกขับรถมาหาพี่ที่บ้านนะ แล้วแกก็มานั่งเขียนแผนนู่นนี่นั่น แต่ความรู้สึกครั้งแรกเราไม่ได้เปิดใจกับ จะทำเนาะแต่ที่เรา สะกิดใจเลยก็คือ ตอนลากลับอะค่ะ ท่านได้ ฝากเอา
อาบาลอนสินค้า
ตัวสินค้าอาบาโลนไว้ให้แฟนพี่ เพราะว่า upline พี่ก็น่าจะเล่าให้ฟังว่า ป่วยนะคะ แล้วก็พอขึ้นรถปุ๊บแกจะจอดรถ ยื่นหน้ารถไปใกล้ๆบ้านแม่เนาะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยถามพี่วันว่าพี่วันครับคนนั้นใช่แม่พี่วันไหมเราก็ตอบตามปกติแบบคนทักทายบอกใช่ค่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเห็ดอะบาโลนไปให้แม่ทานนะครับซึ่งเขาเดินเอาไปให้แม่พี่ซึ่งแม่พี่ผอมแบบคนเป็นมะเร็งเนาะ แล้วแกไม่ได้รังเกียจอะแกเอาอะบาโลนไปให้แม่พี่อะแล้วแกก็ไปกราบที่ตักพอเราเห็นภาพนั้นเรามีความรู้สึก โหทำไมเขาทำขนาดนี้แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเขาทำเพื่อเอาหน้าเพราะเราไม่ได้มีอะไร
อืม
ต้องให้เขามาอะไรกับเราอะนึกว่าเอาไหมแต่มีความรู้สึกรักผู้ชายคนนั้นตั้งแต่วินาทีนั้นเลยว่าโอ้โหเขาเป็นคนที่ ไม่ได้มาหวังอะไรจากเราแต่เอามาให้เรามากกว่าพอเราอยู่กันมาเนี่ยแกก็ติดตามโทรถามพี่วันเป็นยังไงมั่งนู่นนี่นั่นก็ถามเราตลอดเวลาเราไม่ได้มีอะไรให้เขามาหลอกลวงเรามีแต่เราต้องไปอาศัยเขาเราน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่ก็เลยพาท่านทำงานแล้วก็จุดเกิดงานของพี่ก็คือที่เพชรบุรี พี่ก็เลยได้ไป มีเพื่อนอยู่ที่เพชรบุรีก็พาท่านประธานไปทำงาน จุดแรกเลยแล้วก็ได้เกิดงานมา
เกิดเป็นรูปแบบเลย
มีสมาชิกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนทุกวันนี้ค่ะ พี่วันไม่ได้เป็นคนเก่ง
ใช่
ไม่ได้เป็นคนที่รู้จักคนเยอะจบแค่ป.4 ต้นทุนต่ำมากต่ำจนชนิดที่ว่าเขาบอกว่า เริ่มจากศูนย์จนทุกวันนี้พี่วันได้แบบนี้พี่วันก็ไม่ค่อยอยากจะไปพูดบอกใครว่าพี่วันได้เท่าไหร่แต่เราอยากจะแบ่งปันกับคนที่ ยังไม่มีเหมือนเราณวันนั้นมากกว่าว่าทำตรงนี้ค่ะ มันเป็นจุดเริ่มที่ ไม่มีเงินก็ทำได้แค่คุณมีใจพี่วันก็เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำจนทุกวันนี้ ก็ได้ตำแหน่งสูงของบริษัทก็คือตำแหน่ง Crown Diamond แล้วก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศตามฝันจากประเทศมันดีฟไปเที่ยวประเทศเวียดนามความรู้สึกของพี่นะครั้งแรกที่พี่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ มันเหมือนสวรรค์ของพี่เนาะแล้วพี่ก็จินตนาการว่ารอบหน้าเนี่ยพี่จะต้องพาครอบครัวแล้วก็พาพี่น้องของพี่อ่ะแล้วก็ทีมงานของพี่มาให้เยอะที่สุด ก็อยากฝากบอกทุกคนที่กำลังตัดสินใจหาธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำขอให้ทุกคน มองบริษัท THAMDEE นะคะสวัสดีค่ะ